ค่ายทีวีธันเดอร์ค่ะเตรียมเปิดกล้องละครโรแมนติกคอมเมดี้นะคะเรื่องตะวันบ้านทุ่งค่ะก็ได้หนุ่มตุ้ยเกียรติกมลนะคะก็มาจับคู่กับวิกกี้สุนิสานะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยวิกกี้ต้องรับบทเป็นหมอแล้วก็ยังเป็นแบบหางเครื่องครั้งแรกด้วยนะคะ
เป็นหมอแล้วหางเครื่องด้วยเหรอ
หางเครื่องด้วยเพราะชอบร้องเพลงนะคะไปติดตามค่ะ
เป็นละครที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคนในวงดนตรีลูกทุ่งสำหรับละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องตะวันบ้านทุ่ง งานนี้ค่ายทีวีธันเดอร์ก็เลยขอส่งหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลมาร้องเพลงลูกทุ่งให้ได้ฟังอีกครั้ง ผ่านบทบาทหนุ่มนักวิชาการเกษตร ประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกสาวอย่างวิกกี้สุนิสาเจตที่งานนี้กลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบ1 ปีหลังจากแต่งงาน ก็ได้รับบทพลิกคาแรคเตอร์เป็นคุณหมอ ร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมสวมวิญญาณเป็นหางเครื่องครั้งแรกค่ะ
ดีใจครับได้ประสบการณ์อีกแล้วมาเจอนางเอกเก่งๆ
ตั้งแต่ตอนเขาประกวด AF อาย
เท่าที่อ่านบทเนี่ยคือในเรื่องคือผม เคยชอบกับพี่วิกกี้ตั้งแต่เล็กๆอะไรเงี้ยแต่พี่วิกกี้จำผมไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยจะต้องมีการแอบรักกันตลอดเวลาหยอดพี่วิกกี้อะไรเงี้ยครับในเรื่อง
ก็เป็นเรื่องแรกแล้วบทเป็นคุณหมอเป็นสาวหวานเรียบร้อย แล้วก็ชอบร้องเพลงค่ะชอบร้องเพลงก็จะเห็นกี้ร้องเพลงลูกทุ่งค่ะแล้วก็เต้นด้วย <laughs> กี้เป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วชอบเต้นมากกว่าร้องเพลง ก็หวังว่าลีลาการเต้นจะโอเค ถ้าเสียงไม่โอเคนะคะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีแก้วอภิรดีที่หันมารับบทเป็นหญิงแกร่งมาดนักบู๊อีกครั้ง สาวใหม่สุคนธวาและนักแสดงน้องใหม่จากเวทีมาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิด น้องเมษาและน้องพีทมารับบทเป็นนักร้องลูกทุ่ง ในละครเรื่องตะวันบ้านทุ่งที่เตรียมเปิดกล้องรับปีใหม่นี้ค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน